ไม่เล็กนะครับตัวนี้ฟังเสียงเบรกออกแล้ว
โอ้เขาเขานี่แล้ว
ไม่เล็กนะครับตัวนี้เอาแล้วครับ
เขานี่แล้วช่วยเราช่วยเรา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับมันแล้วครับคราวนี้
เอาออกกัน โอ้ยหลุด
ยังยังไม่หลุด
ไปไปไปอ้อมหลัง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 
ซ้ายใช่ไหมซ้ายใช่ไหม
ไปทางนี้
โอเค พุ่งไปเลยนะ
เออพุ่งไปเลย โอ้ยใช่แล้วใช่แล้ว
เอากลับขึ้นไอ้สัตว์
มันย้อนมันย้อน
คุยเอ้ย
เอาออกไงเนี่ย โอ้มันออกเลยตัดออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วกว่านั้นเดี๋ยววะ
เลี้ยวได้อยู่หาครีมอยู่
เร็วคุณเร็วหมดแล้วมั้งนี่
บัว โอ้ยไปเลย อยู่ไหม
อยู่
<laughs> ยังอยู่ เมื่อกี้ตัดออกจากเชือกยังอยู่
มันอย่างนี้
มานี่มานี่ เต็มขนาดนี้ ออกไปนอกเลยโอ้โหเพิ่งเจอแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
นานขนาดนี้อ่ะ
โอ้ ยัดแค่ โอ้ โอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยอะ โชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อยออกไปนอกไหม
ออกไปนอกเลย
โอเค
พามันออกไปนอกเลย
จัดไป โอ้ปลาเยอะ
อู้
big size ไหม big size ไหม
ใหญ่มาก
big size ไหม
มากเลย
โอ้โหมันต้องอย่างนี้พ่อหนุ่ม ของเรา
อู้ย เลขสองหลักเลยแปดโลกว่า คุณมันบ่แปดโลแล้ว
<laughs> โอ้โหแม่งรถถัง
คุณมันสิบแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวนะยังไม่หมด
เอาให้หมดเอาให้หมด
มันยังไม่หมดมันยังไม่หมด
เอาให้หมดโอ้โห ขอต้อนรับเข้าสู่ ดินแดนไดโนเสาร์ไม่ต้องบอกไปอยู่ที่ไหน เรารู้กัน ให้ดูหน่อยสิ โอ้โหเฮ้ยคุณเงี้ยงเดียวเลี้ยวเข้า
ใหญ่กว่าลำแชะอีก
โอ้ย
นี่นะครับมันใหญ่เกินสวิงผมครับ
โอ้ ดูนะครับ
กว่าจะช้อนได้เนี่ย
ไอ้
ลำบากครับ
สองหลักชัว
สองหลักแน่นอนครับตัวนี้
เอาไปนี่คือรางวัลของคุณครับ
ดูครับดูเอาครับนี่เท้าผมนะครับเบอร์สิบสามเนี่ย
แม่ง
นี่นะครับชะโดหลังจากที่เราตามอยู่พักหนึ่งตัวนี้โทฟี่ของปีนี้ของผมเลยนะ เนี่ยดูไซส์
เอายกยกขึ้นก่อน
นี่นะครับไซส์
ยกยกยกขึ้นสุดเลยแต่ช่างศูนย์นะครับ
ตาชั่งศูนย์นะครับดูตาชั่งดีๆนะครับ สิบสามอะครับขนาดช่างไม่หมดอะ
ปล่อยลงเลย ปล่อยลงสุดเลย สิบสามเต็มมาครับ
สิบสามนะครับผมว่ามีกว่าเพราะว่าหางไม่ได้ช่าง
<laughs> โอเคครับ
ดูเอานะครับขอบคุณมากครับเยี่ยมมากๆไป หลังจากเราได้คอกแล้วนะครับเราต้องแอบปล่อยครับ ตัวนี้สิบสามกิโลกัด เอฟ อาร์ เจ็ด ลิ้นแดงครับ
โอ้ไปล่อลูกมันมาก่อนนะ
นี่ครับ
ระวังสวิงขาดระวังสวิงขาดนะ
ปล่อยแล้วนะครับ
โอเคครับ
ต้องพักปลาก่อนครับปลาตัวใหญ่ครับ
โอ้
นี่มันจะดิ้นเลย
เออ ทำโท เยี่ยมเยี่ยมหุบละหุบน้ำละ หุบน้ำ
มันกุ๊บอันนี้ด้วยดิ
เข้าก็ยากออกก็ยังยากอีกไอ้ห่า ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโอ้โห ถ้าเป็นคนอื่นนะไม่รอด
ถ้าเป็นคนอื่นนะครับมันเป็นส้มในห่อใบตองไปแล้ว
โอเคครับขอบคุณมาก
ตกกันช่วยอนุรักษ์ครับขอบคุณครับ